สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิป Random กันจากแฟนคลับ เม้นขอมานะ คอมเมนต์ขอมา หัวข้อวันนี้คือคนที่ ขวางบุญ ขวางการปฏิบัติธรรม ขวางการสร้างบุญของผู้อื่น เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไร อย่างเช่น คุณกำลังจะไปทำบุญที่วัดกำลังจะไปสร้างสถานธรรม กำลังจะไปกินเจถือศีลงดเว้นการฆ่าสัตว์ แล้วมีคนมาขวางคุณไม่ให้คุณทำบุญน่ะ จะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ถามว่าคนเหล่านั้นน่ะเขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรนะคะ อันนี้คือแฟนคลับขอมาแม่หมอก็เลยอ่านให้เนาะจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ไปขวางบุญผู้อื่นน่ะแน่นอนที่สุดเวลาตายไปเนี่ย เขาก็ต้องเป็นเปรตอยู่แล้วนะ แล้วแม่หมอก็เคยขึ้นเฟซเตือนในเฟซ หลายครั้งนะว่า ตาทิพย์แม่หมอเห็นน่ะ วันข้างหน้าคนเป็นเปรตกันเยอะมากๆ เยอะจริงๆ มองไปทางไหนก็มีแต่เปรตอะคุณ ยุคนี้นะมันเป็นยุคแห่งการขุดกิเลสขุดสันดานของคน เป็นการคัดคนนะ เพื่อที่จะ ขจัดคนที่มันศีลต่ำๆมาออก ดังนั้นเวลาที่คุณจะฟังศีลฟังธรรมปฏิบัติอะไรกับใครเนี่ยพึงฟังด้วยความระมัดระวังนะคะ ใช้สติไตร่ตรองนะคะ ธรรมะนะเป็นเรื่องของความละเอียดลึกซึ้ง การจะเข้าถึงธรรมได้คุณต้องเน้นปฏิบัติ ปฏิบัติให้เยอะๆ ปฏิบัติให้ถึงแล้วคุณจึงจะเข้าใจในหลักธรรมอย่างถ่องแท้ นะคะ ต่อให้คุณชอบหรือไม่ชอบใคร คุณไม่ควรที่จะไป ร่วม สังฆกรรมกับเขาอะ ไม่ควรจะไปร่วมด่าร่วมว่าร่วมขัดบุญอะไรกับใครนะคะ เราไม่เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์นะ เราหมายความว่าเราอย่าไปร่วมสร้างกรรมกับเขานะคะ เพราะเล็กๆน้อยๆด้วยอารมณ์เนี่ย หรือวาจาที่มันออกไปแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณ ไปร่วมกรรมกับเขาได้ไง เหมือนกับ คนจะทำแท้ง อีกคนก็บอกว่าเอาสิ เดี๋ยวฉันแนะนำที่ให้เธอไปทำเนี่ยเขาร่วมกรรมกันเรียบร้อย ทั้งที่อาจจะเป็นความประสงค์ดีที่รู้สึกว่าสงสารเขากลัวเลี้ยงบุตรไม่ได้ แต่มันคือการทำลายหนึ่งชีวิต ก็เท่ากับร่วมกรรมโดยที่ไม่ได้เจตนา ถูกไหมคะ หรือจะเจตนาหรือไม่ทันได้คิดให้ตรึกตรองให้รอบคอบ ลักษณะเดียวกันนะ การที่จะร่วมกรรมกับใครสักคนหนึ่ง หรือกลุ่มคนจะร่วมกรรมร่วมกันนะมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ง่ายมาก ดังนั้นเราก็ต้องอยู่อย่างมีสติเนาะ อยู่อย่างระมัดระวัง จะพูดจะจาจะคิด จะว่าอะไรใครเนี่ย พึงพิจารณาที่ตัวเราก่อนนะคะ อันนี้เน้นสอนธรรมไปก่อนนะ คือถ้าคุณจะโทษใครสักคนจะว่าใครสักคนเราขัดเกลาที่จิตใจเราก่อนดีกว่าค่ะ ว่าเราดีพร้อมแล้วหรือยัง เราควรจะไปตำหนิคนอื่นไหม แล้วเราก็ไม่ควรที่จะไปปรามาสใครโดยที่เราไม่รู้ว่าจริงๆเขาเนี่ย ดีหรือไม่ดีถ้าเราจะไปว่าอะไรเขาเราควรจะต้องรู้จักเขาตัวตนที่แท้จริงของเขาอย่างถ่องแท้ก่อนนะคะแล้วค่อยไปว่าแล้วอย่าไปปรามาสอะไรเป็นกลุ่มๆนะคะมันจะร่วมกรรมไปเป็นกลุ่มๆได้ อันนี้ก็ด้วยความปรารถนาดีนะคะเห็นสังคมค่อนข้างจะวุ่นวายพอสมควรเนาะเวลานี้ อะค่ะเพราะว่าแม่บอกว่าสติอยู่กับตัวเรานะคะอยากเข้าใจหลักธรรมอยากเข้าใจอะไรก็ปฏิบัติเน้นปฏิบัติเยอะๆพระอรหันต์ที่เขาบรรลุแล้วเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีมีเยอะแยะเลยค่ะหลวงปู่โตหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชอบเนี่ยโอ้เยอะแยะไปหมดเลยคุณสามารถไปดูประวัติของท่านได้นะคะดูการปฏิบัติดูการสอนสั่งของท่านได้เนอะถ้าใครอ่านพระไตรปิฎกหรือว่าอ่านแล้วรู้สึกยากเข้าใจยากคุณก็ไปอ่านหนังสือหลวงปู่ต่างๆนะคะเขามีอะไรให้คุณอ่านเยอะแยะเลยอ่านแล้วคุณจะรู้สึกโล่งรู้สึกสบายนะคะแล้วคุณอาจจะเข้าใจหลักธรรมอะไรได้มากขึ้น นะมาเข้า <laughs> เรื่องราวของเราไพ่เป็นการดูแบบทั่วๆไปนะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะแม่หมอไม่เจาะจงใครนะมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะ ในการที่คนจะไปขวางบุญของผู้อื่นเนี่ยมันเกิดได้กับทุกคนทุกๆคนทุกๆอาชีพ ดังนั้นเราไม่เจาะจงใครทั้งนั้นก็ดูแบบเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แม่หมอเตือนภัยเตือนข่าวสารที่ Facebook นะคะ ถ้าคุณอยากเห็นองค์คุณก็ปฏิบัติให้ถึงแล้วคุณก็จะได้เห็นคุณอยากเห็นผีคุณก็ปฏิบัติให้ถึงคุณก็จะได้เห็น ปฏิบัติให้ถึงฌานสี่วางจิตให้เป็นอุเบกขาเดี๋ยวคุณก็ไปท่องนรกได้ไปท่องสวรรค์เองด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วแหละค่ะยังไงก็ได้ไปแต่ถ้าปฏิบัติไม่ถึงขอให้เห็นยังไงก็ไม่ได้เห็นนะคะ นะอ่ะ คนที่ขวางบุญผู้อื่นที่สุดจะได้รับผลกรรมอย่างไรเอ่ย ขวางบุญอะไรยังไงหนอใครขวางบุญคุณล่ะ โอเคแหละ <laughs> แม่หมอว่าคนที่ขวางบุญคุณก็คือคนใกล้ชิดของคุณทั้งนั้นแหละค่ะหรืออาจจะเป็นคนที่รู้จักกับคุณคนที่สนิทกับคุณก็ได้นะคะ สิ่งที่เวลาที่เขาขวางบุญคุณน่ะ ด้วยเจ็ดดาบขึ้นมาเนี่ย เขาไม่ได้มีเจตนาที่ดีนะ มันไม่ใช่เจตนาที่ดีอะค่ะในการที่จะไปขัดบุญขัดการปฏิบัติธรรม ขัดอะไรใครที่คนกำลังมีสภาวะอารมณ์ที่จิตดีอยากจะทำบุญอยากจะชะล้าง กิเลสในใจ อยากจะแบบปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์ไถ่ชีวิต ทำบุญเพิ่มอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆมีคนมาขวางคุณเนี่ย เขาอาจจะมีเจตนาอะไรที่แอบแฝงที่ไม่ดีอยู่ก็ได้อย่างเช่นเขาอาจจะอิจฉาคุณ หมั่นไส้คุณ หรืออาจจะอยากจะจ้องทำลายชีวิตคุณอยู่ก็ได้นะจ้องทำลายอะไรสักอย่างหนึ่งคือการที่อยู่ดีคนจะมาขวางคนหนึ่งคนเนี่ย มันต้องมีเหตุอะค่ะทุกอย่างมันมีเหตุและมีผลของมันอยู่มันไม่อยู่ดีๆก็มานั่งขวางคุณแบบ ไร้สาระลอยๆมันเป็นไปไม่ได้แสดงว่าเขามีเจตนาที่ไม่ดีกับคุณอยู่คุณอย่าได้ไปหลงกับคำพูดหลงกับคำแนะนำหรือหลงกับสิ่งที่เขาแนะนำถ้าเกิดเขาขัดคุณแล้วคุณรู้สึกมันไม่โอเคคุณก็วางจิตให้เฉย ไม่ต้องไป ด่าเขาตอบเพราะเจตนาถ้าเขาเป็นเจตดาบอย่างเงี้ยแสดงว่าต่อให้คุณไปเทศนาทำให้เขาฟังเขาก็ไม่รับ จิตเขามันเป็นมารอยู่ จิตมารน่ะ คุณไปนั่งเทศนาทำให้อสูรนะ <laughs> อสูรมันก็ไม่ฟังคุณหรอกค่ะมันก็จะมีแต่ดึงคุณไปเป็นพวกอสูรเท่านั้นแหละเมื่อจิตเขาไม่พร้อมที่จะอยู่ทางธรรมที่จะฟังธรรม เจตนาที่เขาไม่ดีที่จะขวางบุญคุณอยู่เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปเทศนาไม่จำเป็นต้องไปด่าว่าเขาอะค่ะคือด่าไปเนี่ย เขาก็ไม่รับไงเขาก็ไม่มีสติที่จะมาพิจารณาว่าสิ่งที่คุณด่ามาถูกหรือมันผิด ดังนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรที่คุณจะไปโกรธเคืองเขาที่คุณจะไปด่าทอเขาเพราะกรรมมันเกิดณเวลาที่เขาขวางคุณณเวลาที่เขามี จิตที่คิดไม่ดีมีผลประโยชน์บางอย่างที่แอบแฝงอยู่แล้วกรรมตรงนั้นมันก่อเกิดเบ็ดเสร็จกับเขาเรียบร้อยไปแล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปร่วมกรรมกับเขาโดยการไปด่าว่าเขาโดยการไปทำร้ายเขากลับหรือว่าไปอะไรไม่จำเป็นค่ะเราเลือกที่จะอยู่ของเราเฉยๆวางจิตให้มันนิ่งแล้วเราพิจารณาตัวของเราเองอะค่ะว่าเอ๊ะเราทำแล้วเราสบายใจไหม ถ้าเราทำบุญเรากินเจเราปล่อยสัตว์เราไหว้พระเราจิตเรารู้สึกว่ามันโปร่งมันโล่งสบายไหมถ้ามันโล่งสบายมันก่อเกิดประโยชน์กับคุณถูกป่ะเพราะทำให้จิตคุณไม่มัวหมองไงมันชำระจิตคุณให้คุณนิ่งให้คุณสะอาดนั่นก็ถือว่าคุณจะได้บุญจากตรงนั้นอยู่แล้วบุญอันดับแรกมันก็คือทำให้จิตคุณนิ่งให้คุณสบายนะคะถูกไหมคะดังนั้นคุณก็ไม่จำเป็นต้องไป โต้ตอบกลับกับเขานะคะ ยกเว้นเสียแต่ว่าถ้าเจตนามันเป็นระดับภาพมหาภาพรวมคนที่ อยากจะมีความรับผิดชอบในการช่วยคนตื่นรู้อาจจะเอาธรรมต่างๆมาเทศนาสอนร่วมอันนั้นก็เป็นบุญเป็นกุศลนะคะแต่ถ้าเป็นคนใกล้ชิดของคุณเพื่อนของคุณเองที่เจตนาที่จะขวางบุญคุณเขาอาจจะอิจฉาหมั่นไส้คุณว่าอุ๊ยทำบุญแล้วมันได้ดีหมั่นไส้อยากให้คุณชีวิตตกอับบ้างอยากให้คุณชีวิตไม่ดีบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่น่ะ ก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับเขาบางทีคุณอาจจะไปทำบุญอะไรบริจาคทานทำบุญช่วยเด็กกำพร้าทำบุญช่วยเด็กพิการทำบุญอะไรสักอย่างแล้วคุณรู้สึกว่าคุณได้บุญไอ้คนนั้นน่ะมันอาจจะอิจฉาหมั่นไส้คุณไง ที่คุณทำแล้วรู้สึกว่ามีสังคมก็ชอบคุณคนก็ชอบคุณคือเขาอาจจะหมั่นไส้คุณอยู่ลึกๆแล้วเขาพยายามที่จะขวางไม่ให้คุณได้ทำบุญตรงนี้ด้วยวิธีการต่างๆจะใส่ความคุณจะด่าว่าทอคุณจะมาเชิญชวนให้คุณแบบไม่ต้องไปทำอะไรเงี้ยล้วนแล้วแต่เป็นเจตนาที่ไม่ดีแอบแฝงอยู่นะเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจเขา ทำของเราต่อไปนะคะ ห้าดาบเนี่ย คนที่ ขวางบุญของคนอื่นที่สุดแล้วชีวิตเขาจะเป็นห้าดาบอะคุณ คือมันจะไม่มีใครคบอะ มันจะไม่มีใครเอาเขาอะค่ะ ที่สุดแล้วตัวตนหรือผลกรรมที่เขาสร้างกับคุณน่ะ มันจะก่อเกิดสันดานในตัวเขาอะมันจะ ผุดออกมาให้คนได้เห็น ให้สังคมได้เห็น แล้วมันจะไม่มีใครเอาเขาเลยเขาก็จะเหมือนกลายเป็นคนหมาหัวเน่า <laughs> ไม่มีใครคบไม่มีใครเชื่อถือ ไม่ว่าก่อนหน้านั้นเขาจะเป็นคนเด่นดังมีฐานะมียศศักดิ์มีการงานที่มั่นคงยังไงที่สุดแล้วมันจะไม่เหลืออะไรตรงนั้นในชีวิตพูดง่ายๆต่อให้ ก่อนหน้านั้นเขาจะเป็นเศรษฐีและเขาทำแบบนี้กับคุณวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นขอทาน คือมันไม่มีใครเอานั่นคือสภาพชีวิตไปที่ไหนคนก็ไม่เห็นค่า ไปที่ไหนคนก็รังเกียจ ไปที่ไหนคนก็เห็นธาตุแท้ของเขา ไม่มีสังคมจะไปยอมรับเขาไม่มีใครอยากจะคบเขาต่อให้เขาพยายามจะทำดีจะอะไรกับใครคนก็อีอ่ะ <laughs> คุณก็เห็นสันดานไม่เอาอ่ะนี่คือสิ่งที่เขาจะเจอนะโดยเฉพาะเรื่องของสภาวะจิตใจและสังคมมันเป็นเหมือนเงาสะท้อนกลับอ่ะ รุนแรงด้วยนะบอกให้รุนแรงเพราะว่าไอ้ห้าดาบเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ โคตร จะยอดแย่ค่ะ แม้ว่าเขาจะพยายามปรับตัวยังไงแล้วแต่เหมือนกับจะไม่มีใครเอาเขาเพราะไม่มีใครเชื่ออีกแล้ว เขาเรียกว่าหมดความน่านับถือหมดความศรัทธาหมดอะไรตรงนั้นไปหมดแล้วไม่มีใครอยากคบหาไม่มีใครเห็นค่านะคะ เพราะตัวเขาเองทำให้ตัวเขาเองไร้ค่าไปเรียบร้อยแล้วอันนี้แค่เฉพาะทางสังคมนะที่จะกระทบกับเขาเต็มๆแต่ตัวคุณเองคุณก็ไปทางบุญของคุณไปเรื่อยๆค่ะไปทำบุญของคุณที่มันมีความสุข การทำบุญอ่ะไม่ใช่ว่าทำแล้วฉันจะต้องรวยขอแล้วฉันจะต้องรวยเฮ้ยมันไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นทุกคนก็ไม่ต้องมีกรรมขออะไรก็ได้หมดทำปุ๊บก็ได้ปั๊บการทำบุญคือทำให้จิตใจเรารู้สึกผ่องใสอะค่ะจิตใจเรารู้สึก นิ่งรู้สึกสบายพอจิตใจเราผ่องใสเราก็รู้สึกอยากจะนั่งภาวนานั่งทำสมาธินั่งเผื่อแผ่ผู้อื่นนั่นแหละค่ะบุญมันก็ก่อเกิดตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว เมื่อไหร่ที่เรามีอารมณ์โกรธแค้นโกรธเคืองกับเขาเนี่ยอารมณ์เราจะมัวหมองนั่นคือมารเริ่มเข้าแทรกเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติรู้ทันอารมณ์ตัวเองแล้วดับที่อารมณ์ตัวเองนะคะ อย่าไปคล้อยตามเขานะคะอย่าไปด่าคนตามเขาด้วย เขาด่าคนนั้นโอ้ยฉันก็ร่วมด่ากับเขาเพราะฉันรู้สึกหมั่นไส้กับเขาอันนั้นคุณร่วมกรรมกับเขาเต็มๆนะ อย่าไปขวางบุญคนอื่นถ้าเป็นตัวคุณเองอะถ้ารู้ตัวก็อย่าทำนะคะถ้าคุณไม่อยากทำบุญคุณก็เรื่องของคุณค่ะแต่อย่าไปขวางคนอื่นคนอื่นเขาจะทำ นะ บุญใครกับมัน แต่ถ้าเขามาขวางคุณคุณก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ต่อนะ King of Swords นะคะ สองไม้เท้า 9เหรียญ 3ดาบ ที่สุดแล้วเขาจะโดนคน แทงข้างหลัง ไม่ใช่โดนคนแทงข้างหลังอะไม่บอกว่าแทงหน้าแทงหลังอะไม่ว่าจะเจ้านายเพื่อนร่วมงานผู้ใหญ่คนที่สนับสนุนเขาหรืออะไรเคยช่วยเหลือเขาทุกคนจะเพ่นพึบหายหมดประมาณว่าเห็บกระโดดออกจากหมานะคะ ประมาณนั้นแหละแล้วทุกคนก็พร้อมที่จะแบบ หันมาแทงเขาแทนอะ เขาเรียกว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรนะคะ เหมือนประมาณว่าเขาก็จะกลายเป็นคนที่หมดประโยชน์เช่นเดียวกันนะคะพอเขาหมดประโยชน์ปุ๊บคนที่เคยช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นองค์กรไม่ว่าจะเป็นบุคคลไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกคนก็จะกระเด็นออกหมดและทุกคนก็พร้อมที่จะโจมตีเขาได้เหมือนกัน เขาเรียกว่าคนเราเนี่ย มันเปลี่ยนได้ทุกเวลาเนาะ วันนี้ฉันเชียร์คนนี้พรุ่งนี้พอเห็นสันดานคนนี้ฉันแหวงกัดคนนี้แทนมันได้ตลอดเวลานี่คือคนดังนั้นสิ่งที่เขาจะเจอก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็จะโดนคนรุมโจมตี คนสนับสนุนก็พรึบเพ่นหายหมด ก็นั่นแหละค่ะหมาหัวเน่านะคะ สี่เหรียญการเงินการทองก่อนหน้านั้นถ้าเขามีเงินทองอู้ฟู่บอกแล้วไงต่อให้เขาจะมีเงินทองอู้ฟู่หรือเขาจะทำเพื่อเงินทองเพื่อให้ได้เงินมาอะไรก็แล้วแต่ที่สุดแล้วเขาจะกลายเป็นคนที่ไม่มีตังค์ กลับมาเป็นคนที่ อดอยากขัดสนนะคะ <coughs> มา The Star Knight of Cup <coughs> The Wheel of Fortune สี่ถ้วย จะไปอยู่แห่งหนใดก็ไม่มีใครอยากให้อยู่ เข้าใจเนาะจะไปอยู่แห่งหนใดแม้นว่าจะ พยายามไปขอ ไปพูดดีไปอ้อนวอนกับใครก็ตามทุกคนจะ ไม่เอา <laughs> สี่ถ้วยกับสามดาบคิดแล้วฉันไม่เอาดีกว่าฉันไม่ยุ่งกับคนเนี้ย เขาจะเหมือนคนที่ ไร้ที่อยู่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีไร้เงินทองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะเจอนะ ผลกรรมที่เขาจะได้รับนะคะ <coughs> The Moon ชีวิตเขาจะอยู่แต่ในความทุกข์ระทมขมขื่นความไม่มีอะไรกับใครและที่สุดแล้วเมื่อตายไปปุ๊บ เปรตค่ะเปรตถามหาแน่นอน นอกจากเป็นเปรตแล้วหมดจากความเป็นเปรตเนี่ย เขายังจะต้อง ลงขุมนรกอเวจีในระดับลึกสุดด้วยแต่ก่อนที่เขาจะตายเป็นเปรตสิ่งที่เขาจะต้องเจอก็คือการที่เขาต้องอยู่แบบเหมือนสัมภเวสี เฮ้ยน่ากลัวนะอยู่แบบเหมือนสัมภเวสีอะ สัมภเวสีที่เป็นผีอ่ะคนไม่เห็นเขาก็ทุกข์ แต่ถ้าคนที่เป็นเหมือนสัมภเวสีล่ะคนเห็นแต่ไม่มีใครเอาอ่ะ นั่นแหละค่ะนั่นคือสิ่งที่เขาจะได้เจอนะยิ่งเขาขวางบุญ คุณมากเท่าไหร่หรือคนมากเท่าไหร่กรรมนั้นก็หนักมากเท่านั้นดังนั้นอย่าไปร่วมสังฆกรรมร่วมกรรมกับคนเหล่านี้นะคะ บุญคุณอยากจะทำหรือคุณเคยทำในอดีตมาทำแล้วคุณรู้สึก ไม่ต้องไปหวังเรื่องเงินทองร่ำรวยละค่ะอันนั้นเป็นเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของบุญวาสนาด้วย แต่อย่างน้อยความสบายใจไง <coughs> สภาวะจิตถ้าคุณจิตบางเบาจิตดี นั่นแหละค่ะบุญมันก็เกิดตรงนั้นแล้วนะเอาเป็นว่าคนที่ ขวางบุญคนอื่นเนี่ย ที่สุดแล้วจะ ไม่มีใครคบหาสังคมจะไม่เอาเป็นผู้ที่โดดเดี่ยวเป็นผู้ที่ไร้ค่าไม่มีค่าในสังคมไม่มีค่าในสายตาใครมีแต่คนจะไม่เอาและมีแต่คนจะซ้ำเติมที่สำคัญต้องอยู่แบบสัมภเวสีก็ไม่ปานนะคะอยู่แบบขอทานอยู่แบบ ทุกข์ตรอมตรมใจไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่เมื่อตายแล้วก็ไปเป็นเปรตต่อนะคะจบจากเปรตแล้วก็ลงสู่นรกอเวจีขั้นขุมลึกสุดอีกก็กรรมเขาละค่ะเนาะส่วนคุณก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปมีอคติกับเขาไม่ต้องคิดไม่ดีกับเขาทำจิตให้สบายสบายแล้วปฏิบัติศีลของเราไปนะคะทำบุญของเราไปนะโอเคนะคะอ่ะตามนี้ค่ะเป็นคำแนะนำของไพ่ไม่พูดถึงใครโดยตรงเราพูดในภาพรวมนะคะเพราะคนที่ สมมติว่าวันนี้คุณจะไป บริจาคเงินอะเพื่อนคุณมาขวางเอาไว้อย่างเงี้ยทั้งที่คุณตั้งใจไปทำบุญอะนั่นกรรมเขาก็เกิดแล้วขวางแบบมีเจตนาแอบแฝงที่ไม่ดีนะเจ็ดดาบต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่าขวางแบบไม่ได้ตั้งใจนะถ้าขวางแบบไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยเดี๋ยวไปพรุ่งนี้ได้ไหมวันนี้ขอไปช่วยฉันหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่เป็นไรแต่ถ้าขวางคุณเพื่อมีเจตนาเจ็ดดาบที่แอบแฝงอยู่ในเรื่องของผลประโยชน์เงินทองอยู่เนี่ยอันนี้นะกรรมหนักนะคะโอเคนะก็เล่าสู่กันฟังเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ